สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ส่องแผนสามขั้นปลดชนักหุ้นไอทีวีสานฝันพิธาสู่เก้าอี้นายก แม้การเลือกตั้งจะผ่านพ้นไปแล้วร่วมเดือน แต่ทิศทางการเมืองไทยยังไร้ความชัดเจน ไม่มีใครการันตีได้ว่าการจับมือกันของแปดพรรคกว่าสามร้อยเสียง จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้จริง รวมถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่กำลังขมักเขม้นกับการเดินสายเล่นบทว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็ยังอยู่ในสภาวะค่อนข้างน่าเป็นห่วง มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกเช็คบิลจากกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวี ซ้ำยังอาจกระทบไปถึงบรรดาว่าที่สสทั้งหมดของพรรคก้าวไกลอีกด้วย ว่าไปแล้วถึงวันนี้ยังน่าสงสัยว่าทำไมนายพิธาและพรรคก้าวไกล จึงปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้น ทั้งที่เคยมีบทเรียนจากนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่มาแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจที่ทำให้ มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุที่เกิดขึ้นมาจากความละอ่อนทางข้อกฎหมายรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเป็นเพราะมีวาระซ่อนเร้นใดแอบแฝงอยู่ ทว่าบังเอิญผิดแผนเพราะพรรคก้าวไกลสามารถกวาดสสเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยทำให้ต้องตกที่นั่งติดกับดักตัวเอง และนายพิธาจากที่เคยเล่นบทนิ่งต่อปมหุ้นสื่อแสดงความมั่นอกมั่นใจมาตลอดว่าจะสามารถฝ่าด่านได้ไม่ยากล่าสุดก็ต้องออกมาร่ายยาวแจกแจงประเด็นต่างๆผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว หุ้นตัวนี้เป็นหนึ่งในหุ้นอันเป็นกองมรดกของคุณพ่อที่ผมถือครองแทนทายาทอื่น ซึ่งมีหุ้นหลายตัวที่ถูกเพิกถอนหุ้นสามัญออกจากตลาดหลักทรัพย์และไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นเหตุให้ผมได้รับมอบหมายจากทายาทให้ถือครองหุ้นไว้แทนทายาทอื่น จนเมื่อผมเข้ามาทำงานการเมืองในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ก็ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ในเรื่องนี้อย่างเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกประการหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ชี้แจง พร้อมกันนี้นายพิธาอ้างว่าได้พบข้อพิรุธหลายประการในความพยายามฟื้นคืนชีพไอทีวี เพื่อเล่นงานตัวเองเป็นเหตุให้ตัดสินใจหารือทายาทที่มอบหมายให้ตนถือครองหุ้นไอทีวีเป็นมรดกของบิดาไว้แทนทายาทอื่น จนได้ข้อสรุปร่วมกันว่าให้ตนจัดการแบ่งมรดกหุ้นไอทีวีให้แก่ทายาทอื่นไปโดยสิ้นเชิงเพื่อป้องกันปัญหาจากกระบวนการฟื้นคืนชีพความเป็นสื่อมวลชนให้กับไอทีวี อย่างไรก็ตามที่นายพิธาเพิ่งมาเลือกเคลียร์หุ้นไอทีวีของตัวเองในเวลานี้ นอกจากไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว กลับยังเป็นผลเสียต่อนายพิธาเองด้วยซ้ำ การขายหุ้นหลังจากสมัครจึงไม่น่าเกิดประโยชน์ในรูปคดีเพราะผิดก็ยังคงผิด หากไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่การขายทำให้ขายว่าเรายอมรับว่าน่าจะผิด เลยขายทิ้งก่อนเลือกนายก ความเห็นจากนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการเลือกตั้งกกต.และที่ต้องรอดูกันต่อไปว่า จังหวะก้าวของนายพิธาจะเป็นไปตามแผนบันไดสามขั้น อย่างที่บางฝ่ายเคยเสนอไว้หรือไม่ โดยขั้นแรกคือการสลัดหุ้นไอทีวีให้พ้นตัว ตามมาด้วยการชิงลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคและสละตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกล ก่อนที่กกต.ประกาศรับรองสส เพื่อปลดชนักติดหลังเรื่องถือหุ้นสื่อ เปิดโอกาสให้นายพิธายังสามารถเป็นนายกได้ เพราะตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ได้กำหนดให้นายกต้องมาจากสสเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ